สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่นประจำเดือนมีนาครับ ตั้งแต่วันที่สามจนถึงวันที่สามเลยนะครับ ก็รหัสนี้เป็นรหัสของคุณเจนะครับ ก็สนับสนุนเติมเติมทุกโปรโมชั่นให้เลยนะครับ ขอบคุณมากเลย มันมีอะไรบ้างเอ่ย เก้าบาทนะครับ ได้ดอกไม้นะครับ แล้วก็ M Point อีกหนึ่งพันก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้านะครับ ภายในกล่องมีอะไรเอ่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปเปิดดูด้วยกัน สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ได้ Dragon Power Jazz Sword นะครับ อาวุธประชิดเติม หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เป็นระเบิดนะครับ Dragon Power Firework นะครับ แล้วก็เติม เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ได้ซีรูนะครับ Dragon Power สี่ Shot Bazooka นะครับ แล้วก็เติม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ได้ Dragon Power เอ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็เติม แล้วก็เติม หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ได้ Dragon Power เอ เอ็ม อาร์ สอง นะครับ เป็นสไนนะครับ คล้ายๆ Barrett ครับ ก็มารับจากข้อความเลยนี่ หกสิบ วันหมดเลยนะครับ ส่วนพวกนี้ของของที่แจกนะครับวันนี้ ส่วนนี้เป็นของหน้าเว็บนะครับ นี่ ไหนละระเบิด มีด ชุดนี้ไม่เกี่ยวนะครับ นี่ของโปรโมชั่นหน้าเว็บ ก็มาเปิดกล่อง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ว่ามันได้อะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันได้อะไร นี่นะครับ ได้อาวุธพวกนี้ แล้วก็กล่องนี่กล่องดอกไม้นะครับ ได้ M Point กับดอกไม้ ครับ อาวุธก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปรีวิวกันเลยดีกว่า ฟันหัวคลิกซ้าย และสองตาย
ตายอ่ะทำไมเจตายทุกที่เลยอ่ะ
<laughs> ตัว
อ่ะฟันตัวนะคะ
ร้อยสี่ครับผมร้อยสี่
มาตัว ตัวเจ็ดสิบสี่
เหลือสามสิบฮะ เหลือสามสิบ
โอเค ฟันขา
ร้อยสี่นะ ร้อยสี่สิบห้า
โอเค มาคลิก
อ่ะ
คนนี้
ขวา
นิ่งๆนะนิ่งๆนะนิ่งๆ
เอากลางหัวเลย
คลิกขวา โอ้ตายหนึ่ง
กลางหัวเลย
เลือดร้อยแต่
หัว ฟันตัว ฟันตัว ตาย ฟันขา
โอ้เหลือสิบสองอ่ะจากร้อยสี่เหลือสิบสอง
เท่าไหร่นะ คนนี้ก็ร้อยสี่ป่ะไหนลองลองแบบชาร์จเต็มดูดิ
อ่ะฮะ
ชาร์จ
ตายอ่ะ
ปล่อย โอ้โหยเฮ้ย มันมีรูปอย่างนี้เนี่ย
อุ๊ย
โคตรเฟี้ยวเลย
เอ้ยทำไมเป็นรูปอย่างนั้นน่ะ
มีดแรงมาก มันชาร์จไงกดชาร์จชาร์จเต็มอ่ะ
มันชาร์จเต็มไง อ๋
เหรอ
ชาร์จเต็มฟันบอสดอกละสองร้อยอ่ะ
อ เออ
เอ้าโอ้ไม่มีบอก
ไหนเอามีดนี้มาลองบ้างดิ มันชาร์จได้ปะ
ชาร์จไม่ได้
ไม่ได้ว่ะ โอ้ เห็นเหมือนกัน อ้ว ได้เหมือนกัน ใช้แทนกันได้ เออ เอือ โอ้ย แม่งโคตรเฟี้ยวอะ
แม่งบินเลยอ่ะ
โอ้แม่งแรงอ่ะ
บินได้ด้วย
ไม่ไม่ต้องชาร์จก็ได้มั้งเลือดแค่ร้อย
โอ้นี่บาแรงมากเลย
หัว
โอเค เหลือห้าสาม
โดนสี่สิบเจ็ดนะ ตัวรอ มองไม่เห็นอีกละ
เหลือเจ็ดสิบหก
อ๋อ โดนยี่สิบแปด เหลือเท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบหก
โอเค อาขา
ทำงานเจ๊ทำงานกัน
โดนเท่าเหลือเท่าไหร่อ่ะ
อืม
เราจะดังกันเจ๊เราจะดังกันแล้ว
ทดสอบระเบิดไหนใครจะเป็นผู้ให้ทดสอบ เลือดร้อยสองไงปะ โอเค
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คนไหนเนี่ย
นู่นน่ะเจ
อ่าอ่า โดนแปดสิบเก้าอ่ะ
โอ้โห
อ่ะตรงไหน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 
ตรงกันไหมเนี่ย
ตรงแล้ว
ทั้งหมดสี่คนนะ ฟัง
ได้สอง
เอ้า
เห็นไหมบอกแล้วชะตาขาด
ตายสอง
เอ้า
โอ้
ตายแม่งให้หมด <laughs> ทีนี้เปรียบเทียบกับบาเรตทองนะครับ ยิง ตัว อ้าว เหมือนไม่โดนคนสุดท้ายนะครับ
โหล่วงไป แล้วปืนนี้มันทะลุกล่องไหม
เคยทดสอบปืนนี้นะครับ เอ เอ็ม อาร์ สอง นะครับ ว่าจะทะลุได้คน อ้าว ไม่โดน
ไม่ทะลุ
เอาใหม่ เอาใหม่ ไม่โดน
อ้าวไม่ทะลุเฉยเลย โอ้โหโดนคนเดียว
โดนหนึ่งคนนะครับ
เออ
เอ้า
ได้แค่หนึ่งคนนะครับ
อ่ะทำไมเจไม่โดนอ่ะ
อ๋อแม่ง คน คนหน้าไม่โดนด้วยคนหลังโดน แปลกว่ะ ทีนี้ยิงทะลุกำแพงนะครับ ว่าบาเลตทองนี่จะยิงได้คน สองนะครับ
โอ้โหโดนแต่คนข้างหลัง
เออมันโดนสองเว้นสองวะ
อ๋อทำไมโดนคนด้านหลังก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวลองยิงยิงหัวดูดิ
มันใช่
ยิงหัว ไม่น่าจะเหลือว่ะ
ใช่
เฮ้ยรอดด้วย
ทำไปเลย
เหลือสิบสี่นะ เมื่อกี้โดนยี่สิบสองสี่นัด
ติง
ไหนยิงยิงตัวหน่อยยิงตัวหน่อย
แก้มวันนี้เอาช็อกมาวันนี้
ยิงตัวยิงตัว ยิงตัวใครคะเนี่ย มามา
อ่ะผมก็ได้ผมก็ได้อ่าคุณเจ
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงคนนี้ก่อน สิบสาม
สี่สิบแปด
สิบสามสี่นัด
ขาขาขา
มาขาขา สิบ
หกสิบสี่
สิบสี่นัด มา มันมีแบบคลิกขวาด้วยคลิกขวามันจะออกแปดลูกอะมายิงหัวกัน
แปดลูกเลยเหรอโอ้
เออ เอา ทำไมมันออกแปดลูกทำไมโดนแค่สี่ลูกวะ มายิงตัวลองยิงตัวดูดิ
ร้อยสี่ร้อยร้อยสี่โอ้
เอ้า <laughs> เราไปยิงตัวมันโดนวะ
ร่วงเลยอ่ะ
เอ้ยยิงยิงขอขอยิงหัว ขอยิงหัวหน่อย
เอาไปเลยยิงหัว
เออคราวนี้อย่ายิงโดน
ตายเลย
มายิงขาดูดิ สิบแปดลูก
เหลือยี่สิบสี่
แปดสิบอะ <laughs> จัดว่าเด็ดพกนี้ หน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้ยิ้มรอหน่อย ยิงคนแรกนะครับยิงเฉพาะคนแรกว่าคนสุดท้ายจะโดนหรือเปล่า โอ้โห
โอ้ตาย
รัศมีกว้างสัตว์เลยนะครับ
อะไรหมด
ทีนี้จะลองยิงประมาณนี้ดูว่าจะตายหรือเปล่าคนสุดท้ายน่าจะตายหรือเปล่า ไม่ตายนะ
คนสวยไม่ตาย
เจ้เรารอด
ตาย
อ้าว
ตาย
เมื่อกี้ยังบอกคนสวยไม่
อ๋อสี่ร้อยคิดว่าแปดร้อย ห้าร้อย
กดดู
เวลาสี่ร้อยห้าร้อยอะ ยิงคนเดียวเลยสะใจสะใจ <laughs> เออยังไม่ได้ทดสอบมีดเลยอยากรู้อยากรู้ว่าลดเท่าไหร่
อะไรก็ยังไม่จบเหรอ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้
มา
มันแกล้งเขาอ่ะ
มาลองแบบหลอดเต็มดูว่าจะลดเท่าไหร่
เอ้ยไม้อย่างนี้
อ๋อ มันแกล้งเขา
บัวห้าร้อยโอ้ยไหนลองฟันหัวดูดิฟันหัวได้ปะมานี่มานี่
ไหวเปล่า
มันเหลือยี่สิบแปดเองนะเลือดอ่ะ
ตายเลยนะ
โอ้ยเก้าร้อย
เอ้ยทำไมมันเหมือนมันเพิ่มนะเมื่อกี้
บัวบัวโคตรแรงอะ
ก็เลเวลเลเวลเลเวลเพิ่มมั่ง
เออกลับมาหน่อยก็ดี ปรับมาหน่อยก็ดีเนาะ โดดหลบโดดหลบนี่ไง
อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.